เดี๋ยวพอมานั้นตรงนี้ปั๊บให้จะเขาลุกมือเนี่ยนะ ห้าสี่สาม action
โอ้ God God help me help me โอ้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  โอ้ มิสเตอร์ดีน มิสเตอร์ดีน มิสเตอร์ดีนเอ็ก
ครับ
มิสเตอร์ดีน มิสเตอร์ดีน มิสเตอร์ดีนเอ็ก
ช้าๆนะ จับอันนี้จับเฉพาะเข่าลงมา ห้าสี่สาม action แผ่ตาม ครับ